How to date ค่ะวันนี้นะคะ sita ก็จะเป็น episode สำหรับวาเลนไทน์จะมาบอกเทคนิคสำหรับผู้ชายนะคะว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำเดทที่ประทับใจอะไรควรให้ความสำคัญมากที่สุด น่าจะต้องใส่ใจอาหารที่เขาชอบก่อนอันดับแรกว่าแบบเป็นคนกินอะไรไม่กินอะไร อยากให้ใส่ใจว่าจำได้ detail เล็กน้อยๆว่าไม่กินผลไม้ไม่กินเผ็ดไม่กินผัก sita คิดว่าถ้าเดทครั้งแรกอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีของขวัญนิดหน่อย ดอกไม้ก็ได้น่ารักน่ารักแต่ถ้ามีของขวัญด้วยก็จะได้ดาวเพิ่มขึ้นหนึ่งดวง
กินข้าวกับดูหนัง sita เลือกอะไร
กินข้าว
เพราะ
เพราะว่าดูหนังเดี๋ยวผู้ชายหลับ ไม่ผู้ชายหลับหนูก็หลับ ครั้งแรกเงี้ยไม่รู้ว่าชอบหนังแนวไหน จอยแนวเดียวกันเปล่าสมมติเราไปดู documentary เขาชอบ action เงี้ยเจอมาแล้วนะหลายหลับในโรงเงี้ยเออกินข้าวดีกว่า แล้วก็จะได้พูดคุยกันมากขึ้น มีแบบได้เรียนรู้กันระหว่างการทานอาหาร อืม
ดอกไม้หรือช็อกโกแลต
ดอกไม้ คือมันไม่สามารถแบบเปิดช็อกโกแลตมาแล้วอุ้ยดีใจกินเข้าไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะมันก็จะแบบติดฟันหรืออะไรไม่สวยฮะ แต่ดอกไม้เราแบบแสดง gesture ในการแบบ เอ้ยชอบหรือว่าดมมันนิดหน่อยอย่างเงี้ยได้ เออ เราคิดว่าดอกไม้ทำให้เราดูสวยกว่าในเดทแรก
สำหรับผู้ชายที่ไม่รู้เรื่องดอกไม้เลยอย่างเงี้ย
ลิลลี่ ทิวลิป ไฮเดรนเยียก็ได้แต่ว่ามันเหี่ยวง่ายค่ะ
แล้วถ้าเป็นดอกกุหลาบควรเป็นสี
ขาว เออกุหลาบขาวเออแสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์
ที่บริสุทธิ์
ฉันจะแซวตัวเองทำไมว่าเออแอสบาร์นั่งฟังเพลง ใช่ นั่งคุยกันต่อนิดหน่อย แต่ก็ชอบเมืองเก่า ฝั่งเมืองเก่า ฝั่งฝั่งวัดอรุณ ชอบแบบอะไรแบบริมน้ำด้วย แล้วก็แบบมี architecture แบบเก่าๆ unique unique ด้วย
โรแมนติกโรแมนติกนะ
โรแมนติกหน่อย
นั่งดู
แล้วก็คนไทยไม่ค่อยมี
คนไทยไม่
มันจะเป็นนักท่องเที่ยวเยอะ safe สุด
safe สุด
เสื้อเชิ้ตกางเกงยีน เชิ้ตขาวกางเกงยีนรองเท้าน้ำตาล จบ safe สุด
ไม่ต้องสูทไม่ต้องแจ็คเก็ต
ไม่ต้องสูทไม่ต้อง blazer ถ้าถ้าคุณแต่งตัวเก่งก็ได้ แต่ถ้าเก็บแต่งไม่เก่งเอาแค่นี้พอ
คนหล่อหรือคนมีเสน่ห์น่าสนใจกว่ากัน
มีเสน่ห์
อย่างเช่น
มีเสน่ห์แบบหรือว่าพูดแล้วน่าฟังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเสน่ห์หายากนะบางทีคนหล่อไม่มีเสน่ห์มันก็ไม่หล่อแล้วนะ แต่คนไม่หล่อพอมันมีเสน่ห์อ้าวมันหล่อว่ะอย่างเงี้ย ครั้งแรกเหรอถ้าเป็น sita จะแต่งตัวไม่เยอะมาก ต่อให้เราเป็นคนเยอะก็ตามอาจจะเป็นกระโปรงขาวชุดเดรสปกติเลยอะไรเงี้ย อืม แล้วถ้าเกิดแบบเขินๆอาจจะมีอะไร over หน่อย layer สักอันหนึ่งแจ็คเก็ต คือเป็นละเป็นที่ไหนก็ได้เหรอ
อ่าถ้าสมมติว่า sita บอกว่าเป็นร้านอาหารก็ได้
ร้านอาหารตอนนี้ sita ชอบร้านหนึ่ง Blue Tender Blue Tender นะคะก็จะมีห้อง private ค่ะ ถ้าคุณแบบไม่อยากจะเจอใครก็คือสามารถได้เลยนะคะ มีแต่ห้องห้อง private จองได้นะคะสองก็คือชอบร้านโอมากาเสะที่บางแสน ไปไป search แค่โอมากาเสะบางแสนขึ้นเลย มันเหมือนญี่ปุ่นเลย เรามองออกไปแล้วเป็นทะเล เชฟก็ทำโอมากาเสะให้เราเราบรรยากาศดีเหมือนญี่ปุ่นเออแล้วก็ร้านเล็กๆ มีไม่กี่คนนั่งได้สี่คนมั้งเนี่ยอันที่สามอาจจะแปลกหน่อย sita ชอบขี่จักรยาน อาจจะแบบแนะนำให้ไปขี่จักรยานที่สุวรรณภูมิ เอ้ย เวลาเราออกกำลังกายด้วยกันเขาบอกว่ามันทำให้แบบคนสองคนซิงกันมากขึ้นนะ มันเขาเรียกอะไรนะ เอนโดฟินเหรอเออระหว่างปั่นก็คุยกันดูแลกันอะไรเงี้ย ถ้าเขาปั่นแล้วทิ้งเราเราก็วันต่อมาก็ไม่ต้องคุยแล้วอย่างเงี้ย
เนาะสัก
ที่สุดท้ายไปวัด
เฮ้ย
sita เป็นสายบุญสายมูมาก ถ้าไม่มีใครรู้แต่ว่าคนสนิทส่วนใหญ่ส่วนใหญ่รู้ sita ไปวัดบ่อยมาก แล้วถ้าผู้ชายยิ่งชวนไปวัดนะ ยิ่งยิ่ง plus เลยให้คะแนนห้าคะแนนเต็ม
เลย
อะไรที่ไม่ควรทำในเดทแรกสมมติมีเก้าอี้กับโซฟา ผู้ชายนั่งโซฟาผู้หญิงนั่งเก้าอี้ ไม่ควรทำหรือ
ไม่ควรทำ
split bill วันนี้ก็ไม่ควรทำเออแบบอยู่ดีๆก็เป็น American share ขึ้นมาเลยในเดทแรกอะไรเงี้ยซึ่ง sita ไม่ไม่นะจ่ายให้ให้ทั้งชีวิตก็ได้ แต่ว่าเดทแรกจ่ายให้หน่อย
เราสายเปย์
เออซื้อนิดนึงโชว์เลยนิดเดียว เออ ก็ฝากสำหรับคนที่จะไปเดทวันวาเลนไทน์นะคะ ถ้าไม่มีที่ไปก็ไปวัดก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนโสดก็ไปสามารถนั่งสมาธิได้ <laughs> sita ก็ plan ว่าจะไปอะไรอย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็ลองเอาไปฟังดูนะคะ เผื่อจะได้ข้อคิดอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ไม่รู้จริงๆอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดรู้แล้วอยากมีหวังว่าคลิปนี้อาจจะได้ปรับใช้อะไรกันในชีวิตได้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ